คนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานดัชนีปิดต่ำกว่ากรอบแนวโน้มที่เป็นกรอบ uptrend แล้วนะคะ ก็เหลือเพียงแนวต้านระยะสั้นคือ EMA 75 นะคะที่ประมาณ 1,370 นะคะทำหน้าที่เป็นแนวรับระยะสั้นนะซึ่งเราก็เห็นว่ายังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลุดกรอบแนวโน้มพร้อมสัญญาณขายเนี่ยน่าจะรอดูจังหวะอีกครั้งก่อนกลับเข้าลงทุนนะคะ ในขณะที่ถ้าหากว่าจะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็ควรรอให้ตลาดเนี่ยกลับไปยืนในกรอบได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือกลับไปยืนเหนือ 1,380 จุดก่อนนะคะ ในทางลงนะคะ เบื้องต้นเราก็มองแนวรับ 1370 นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดลงมาเนี่ยให้รอดูอีกครั้งหนึ่งที่ 1350 นะคะ ส่วนแนวต้านก็ปรับลงเป็น 1,395 กับ 1,410 จุด Stock View ตัวแรกเป็นตัวเดลต้านะคะ เดลต้านี่ก็ราคาปรับลงมาจนถึงกรอบล่างของ trend line เมื่อวานซืนนี้นะคะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาได้จนเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา ปิดที่ high ของวันพร้อมด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ Modified Stochastic นะคะที่วกตัวขึ้นมาก่อนจะถึงเขต Oversold นะคะ แนวโน้มก็ยังเป็นการแกว่งในกรอบ Up Trend ต่อไปนะคะแนวรับจะอยู่ที่ 57 บาท แนวต้านแรก 59 บาทสลึง ถัดไป 61.50 แล้วก็ cut loss ที่ 56 บาท 25 สตางค์ ถัดมาเป็นตัวมินนะคะ มินเนี่ยถึงจะยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบ downtrend นะคะ แต่ว่าก็ยังมีจังหวะให้สามารถทำเก็งกำไรได้ตามรอบนะคะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ลงมาแตะกรอบ trend line แล้วก็มีแรงเหวี่ยงในช่วงท้ายตลาดขึ้นมานะคะ ในขณะที่เครื่องมือเนี่ย ก็มี bullish divergence เล็กน้อยด้วยนะคะทำให้มองว่าน่าจะขึ้นทดสอบกรอบแนวต้านด้านบนได้เช่นเดิมนะคะ รับจะอยู่ที่ 23บาท60นะคะ ต้าน 24บาท40 กับ 24บาท80 แล้วก็ cut loss ที่ 23บาท40 ตัวสุดท้ายเป็น Ever นะคะ ตัวนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะ ในขณะที่เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยทยอยกันฟื้นตัว แล้วก็ถ้ามาดูจากกราฟ intraday ก็คือ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นว่ายังอยู่ในแนวโน้มที่น่าจะขึ้นต่อได้อีกด้วยนะคะ แนวรับจะอยู่ที่1บาท33แนวต้าน1บาท40 กับ1บาท44 นะคะ แล้วก็ cut loss ที่1บาท31 สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วน